โอ้บรรยากาศเสียงพิณเสียงแคนนะครับพร้อมลาบเป็ดพร้อมเนาะมื้อนี้โอ้วันหยุดครับ ลาบเป็ดสูตรอุดรว่าซั่นกับต้มเป็ด เครื่องปรุงเขาก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว นี่ครับ วันนี้วันหยุดนะครับ อันนี้เชฟของเราสองท่านนะครับสอง
ครับ
ท่าน
สองท่านโอ้ย
สองท่านนะครับกำลังรังสรรค์เมนูนะครับรังสรรค์เมนูอย่างเนาะมื้อนี้เนาะ
เอาลาบครับลาบสูตรอุดร
ทูมาลี
ลาบสูตรอุดร
ครับลาบเป็ดอุดร
ลาบเป็ดอุดรเนาะมื้อนี้เนาะโอ้ยเนาะเครื่องครัวเต็มไปด้วยเครื่องปรุงของเรานะครับ นี่ครับทางหนึ่งกำลังซอยหนังทางหนึ่งกำลังซอยเนื้อ
อืมใช่เนี่ย
เตรียมตัวสิลาบเป็ดสู้กันเนาะครับมื้อนี้ มีลาบเป็ดแล้วก็จะมีต้มเป็ดนะครับ ต้มเป็ดหม้อใหญ่ๆครับเนี่ยครับ เวลาประมาณ 5 โมงเช้านะครับเกาหลีใต้นะครับ วันหยุดนะครับ ทางนี้ นี่บรรยากาศเสียงพิณเสียงแคนพร้อมเนาะลาบเป็ดจะใส่หลายเด้อบุกปีก เผ็ดเด้
เอาแม่เอาแม่
โอ้บรรยากาศเสียงพิณเสียงแคนนะครับพร้อมลาบเป็ดพร้อมเนาะมื้อนี้โอ้วันหยุดครับ ลาบเป็ด สูตรอุดรว่าซั่นกับต้มเป็ด เครื่องปรุงเขาก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว นี่ครับ
เจ้าบ่หยังวะ
อยู่นำกัน หลายคนครับทีมงานคนไทยเนาะครับ อยู่ในเกาหลีใต้เนาะ ช่วงวันหยุดครับเฮ็ดกับข้าวสู่กันกินครับมื้อนี้ ได้เป็ดมาลาบครับ นี่บรรยากาศประมาณเที่ยงนะครับ เชฟเพิ่นกำลังคนลาบอยู่คนลาบปรุงต้มอยู่ โอ้เป็นตาแซ่บบักคัก นะครับสูตรอุดรว่าซั่น
มั่วอีหลี
นี่มันเนี่ยผักนะนานหนึ่งลงไป
นี่มั่วเนี่ย ไม่ได้จริงจังไหม มามามา มั่วเหมือนกันครับ
มาครับมึง นี่ หยังแน่ ลาบเป็ดว้าดโถ่ ลาบเป็ด ต้มเป็ดนะครับเห็นหลายๆคนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยหลังจากเฮ็ดงานนี่เชฟ
มาครับกินข้าวครับกินข้าวครับ
กินข้าวครับนี่นะครับนี่เชฟจากอุดรครับโอ้ยรังสรรค์เมนูมื้อนี้เนาะ ย่างแซ่บเลย หลังจากเฮ็ดงานมาเป็นอาทิตย์เนาะเลยอยากหาแนวมาสู่กันกินครับผม
มา
หาแนวแซ่บๆมาสู่กันกินเนาะ
หาบัน อันที่ชูมาเลย
ต้มเป็ด ต้มลาบบ้านๆ เนาะ สู่กันกินคือเก่า อาทิตย์ละเทื่อไปจั่งซั้นล่ะครับ ลางอาทิตย์ก็ได้เมนูอื่นเนาะ บ่ว่าสิเป็นผัดกะเพราแหน่ อ่อมเนื้อแหน่ แต่ว่าอาทิตย์นี้
อาทิตย์หน้ามึง
<laughs> อาทิตย์หน้านี่บ่ อิหยังยกมาให้เพิ่นเบิ่งกันนะ ไปมื้อคืนนี้ เข้าตลาดมื้อคืนนี้ได้ โอ้ บักน้ำ เอ้ย บักใหญ่เนาะ จักสิเฮ็ดหยังกินพี่น้อง
แกงใส่ไก่ครับ
แกงใส่ไก่บ่ แต่ว่ามื้อนี้เฮามากินลาบเป็ดนำกันก่อนครับนี่ครับ เป็นจั่งใด แซ่บบ่
แซ่บครับ
แซ่บๆ เนาะ เชฟ เอา มาเนี่ย ลงมือครับ ลงมือ แต่ว่าผมก็อิ่มน้ำอยู่ <laughs> อิ่มน้ำ กินน้ำหมดสองขวดแล้วหั่น เอาพริกแห้งก็ได้ตัว
กินเย็นเด้
มาแล้วครับ หลายๆ คน
มันแข็งเลยป่ะ
ผู้กินก็กินไปเนาะ ผู้เว้าก็เว้าไปครับ บ่ได้ยากดอก เรื่องกิน
คนกินให้บ่
นี่ครับ กินหลายๆ คนก็แซ่บ นำกันหลายๆ คน เมนูประจำ บรรยากาศการกินข้าวนะครับ วันหยุดเฮากินข้าวแล้วก็สิไปนอนต่อ มื้ออื่นทำงานต่อครับผม มื้ออื่นทำงานต่อ อาทิตย์ละเทื่อเนาะ จั่งได้พัก จั่งได้หาแนวมาสู่กันกิน ลางเทื่อเลิกงานมาแล้วก็อาบน้ำกินข้าวแล้วไผแล้วมันครับ วันหยุดจั่งสิได้สู่กันกิน เฮ็ดสู่กันกิน
กินแต่กิมจิเลย
เออ กินแต่กิมจิเลยเบื่อ ว่าหั่นก็มาเขาไว้เด้ แต่ว่า โอ้ย มาบ่ถึงชั่วโมงเลย บ่ได้นึ่งพี่น้องเอ้ย
ซุปมะเขือ ซุปมะเขือ
ก็เลยกินกับข้าวเจ้าเอา มะเขือก็มีครับ ไปแต่ซุปเทื่อหน้า เทื่อหน้าเนาะ มากินข้าวนำกันครับผม